สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมาคมคนรักตัวเลข V3 นะจ๊ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง V3 แล้วเด้อ แบบเลิศจิละเวย โอเค วันนี้ มีสูตรจากช่องของอาจารย์หนุ่ม ช่องอาจารย์หนุ่มเคยเห็นแบบหลายแห่งสูตรเรา แต่วันนี้มีสูตร รูด 19 ประตูมาฝาก ก่อนที่จะไปดูสูตรฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ส่องไม่คนติดตามว่าท่านในไลน์อยู่เดี๋ยวนี้ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดติดตามให้แน่ ช่องเก่าก็ยังลงคลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ กับเบิงทั้งสองคลิปเอ้ยบ่แมนเบิงทั้ง3ช่องเลยเด้อ ทั้งช่องไม่มีลิมิต แล้วก็ สมาคม V2 แล้วก็สมาคม V3 รับชมได้ทั้ง3ช่องเลยนะจ๊ะ ก็จะทยอยผลัดเปลี่ยนลงคลิปไปแต่ละช่องเนาะ เพื่อบ่ให้มันนิ่ง โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะ สูตร เดี๋ยวบังก่อนยี่กี่1 2 3เหลือ3นาทีบ่ฮู้ว่าสิทันบ่แต่ว่าเฮาสิลองมา คำนวณมา test สูตรก่อนจะเข้าเราจะ test สูตรตั้งแต่รอบที่33 33เนาะเพื่อจะไปแทงรอบที่34ว่ามันสิเข้าบ่ test สูตรของเราก็คือ2ตัวบน2ตัวบนก็คือ40คูณ2ตัวล่างก็คือ79หารด้วย 16% เท่ากับปึ๊บเราจะใช้เลขระหว่างจุดคอมมาก็คือเก่ากับ7 7เข้า7เข้า2ตัวล่างนะจ๊ะต่อไป31คูณ27หาร 16% เท่ากับปึ๊บใช้5กับ2 5กับ2บอเข่านะจ๊ะไม่เข้าจ้าต่อไป80คูณ79หาร 16% เท่ากับ9กับ5บอเข่าอีกแล้ว61คูณ01หาร 16% เท่ากับ1กับ2 1เข้านะจ๊ะทั้งบนทั้งล่างเลยรอบนี้ต่อไปคำนวณรอบที่37เพื่อที่จะไปแทงรอบที่38ด้วยพี่น้องเด้อ ก็คือ91คูณ31หาร 16% เท่ากับใช้7กับ6ไปกัน แทงหวยยี่กี่1 2 3อุ้ยเหลืออีก1นาทีก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่รอนานหนอ7กับ6เมื่อวานนี้เราแทงเข้าหลายตาแห่งแล้วจะให้เบิง แต่ว่าโทษที่จะอัดคลิปไปอย่างดีความจำเต็มเดี๋ยว15วิเสียดายมากเมื่อวานอัดไป2รอบความจำเต็มลบยังออกแล้วก็ยังใส่บ่ได้คือเก่าขี้ลายแห้งเนาะ ความเครื่องหลอกแพงเนาะ มาเดี๋ยวจะพาดู เมื่อวานนี้ นี่คุณนะเบิงเด้อพี่ เมื่อวานนี้เนาะ16เนาะนี่ถูกนี่ก็ถูกบวกมาพันนี่ก็ถูกนี่บ่ถูก นี่แล้วก็ถูกอีกถูกนี่หาเบิ่งรอบนี้สูตรเดียวกันนะนี่เมื่อวานนี้นี่ที่แทงตัวนี้ละทาแทงหวยยี่กีทาหวยไทยเมื่อวานนี่นี่ก็บวกมากแต่เมื่อวานฉันก็ถูกหวยไทยด้วยนะจ๊ะ เว็บสามารถก็มีหวยไทยเหมือนกันนะทุกคน หวยรัฐบาลไทยก็มี มีหลายหวยอยู่ หวยหุ้นหวยหยังก็มี เอาเน็ต เน็ต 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 ระหว่างรอเราก็มาเมาส์มอยกันดีกว่า เพราะว่ามันบ่โดนเนาะ ถ้ามัน 4-5 นาทียังก็สิตัดไปตอนหวยออกเลย แต่ว่าตัวนี้มัน 1 นาที 2 นาทีหนึ่งก็เว้าไปสักก้อนกันแล้วกันเนาะ ถ้าใครนะจ๊ะอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถสมัครสมาชิกตามลิงก์ที่เราแปะไว้ให้นะจ๊ะ ขอร้อง please สนับสนุนแบบให้เรามีทุนมาทำคลิปต่อ จะได้เทสสูตรให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ นี่หวยออมสินก็มี ธ.ก.ส. ก็มี หมู่บ้านนี่ก็หวยแม่น้ำหนึ่งก็บ่ออกนะจ๊ะ อันตะพือตะพือสมน้ำหน้าแน่ นี่มีหวยนิเคอิ ฮั่งเซ็ง จีน นู่นนี่ ไต้หวัน เกาหลี สิงคโปร์ ดาวโจนส์ มีเบิดนั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะจ๊ะว่าสูตรนี้วันนี้จะเข้าหรือเปล่า เมื่อวานนี่เข้าแบบปังปุริเย่มาก บวกเป็นบวกเด้อจ้ะ
A few moments later.
โอเค หวยออกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายงานหวยกันดีกว่านะจ๊ะ ปึ๊บ ว้าย ไม่ถูกรางวัลนะจ๊ะ รอบนี้ มันออกเอียงเนาะ มันออก 53 ก็ 42 ไม่เป็นไร เราจะสู้ต่อไป เพราะว่าเราเป็นนักสู้ มาคำนวณ สองตัวบน 53 53 คูณ 42 หาร 16% เท่ากับ ปึ๊บ 3 กับ 9 รอบนี้เฮาต้องปัง 3 กับ 9 ปึ๊บ สองตัวบน สองตัวล่าง 19 ประตู 3 และ 9 ปึ๊บ 2 บาท <laughs> 12 บาท กูจะแค่นะสู ลงทุนไป 864 บาทนะจ๊ะ รอบนี้ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนหวยออกเลยละกัน เว้าหลาย ระหว่างที่รอหวยออกนั้น เฮาก็มากินเมล็ดทานตะวันถ่านะจ๊ะ เงินต้องได้ ท้องเราก็ต้องอิ่ม
A few moments later.
เย้ บวกแล้วนะจ๊ะ ถืกเลขเด้อจ้า อาการแบบนี้น่าจะถูกบนล่าง โอ้ย บ่แม่น ออก 89 เราแทงไป 12 บาท <laughs> 12 บาท รอบนี้เราถูกนะจ๊ะ แต่ว่าก็บ่ทันได้ทุนอยู่ดอกว่า เดี๋ยวเรามาคำนวณนะจ๊ะ แล้วก็แทงรอบต่อไปกันเลย 40 คูณ 89 หาร 16% เท่ากับ 2 ได้ 2 แน่ๆๆ 2 นะ แทงรูด 19 ประตู 2 เดี๋ยวฉันจะแทงตัวละ 20 บาทไปเลย เพราะมันเลือดนักสู้ ก็ต้องสู้ นี่แน่ นี่แน่ นี่ ลงทุนไป 760 บาทนะจ๊ะ เพราะว่ามันตัวเดียวเนาะ อย่าลืมนะทุกคน เว็บสามารถเบ็ตเวลาฝากเงินเข้านี่ต้องใส่สตางค์นำเด้ เช็คให้มันเรียบร้อยว่าเขาให้ใส่สตางค์จั่งใด สมมุติว่าเติม 1,000 1,000 บาท 71 สตางค์ 1,000 บาท 42 สตางค์ ก็ใส่ให้มันครบ มันจั่งบ่ยาก มานำ มาทวง มาถามกัน แบบ สมมุติว่าเขาให้โอน 1,000 บาท 71 สตางค์ โอนไป 1,000 มันก็ยาก บัดนี้มันก็บ่เข้าเด้ บ่แม่นว่าบ่เข้าดอก มันอาจสิช้าจั่งซี้แหม เฮาก็ต้องไปนำกับแอดมิน แต่ถ้าเราโอนให้มันครบถ้วนตามที่เขาระบุมาเนี่ย มันก็ง่าย คราวเดียวเข้าปั๊บแป๊บ โอเค รอดูผลหวยเลยละกัน รอบสุดท้ายของเราในวันนี้
A few moments later.
คือเงียบแท้น้อ ถืกบ่น้อ โอเค เดี๋ยวไปดูรายงานหวยเลยละกันนะจ๊ะทุกคน ปึ๊บปั๊บ รอ ยังรออยู่ ถ่ายจะข้าว ไม่ถูกรางวัล บ่ถูกรางวัลอีกละสู รอบนี้รอบที่ 3 ไม่ถูกรางวัลอีกแล้วจ้า พี่น้อง เบิ่ง แทงอีกรอบหนึ่งเบิ่งกันนะ ไปทางไหนเดี๋ยวนี้ วันคือเขาเอา เขาเอาอยู่ โอ้ย ออก 77 อุ้ย เบาอะ 777 พะนะ มา 77 คูณ 01 หาร 16% เท่ากับ ใช้ 4 4 ตั้งแต่อัดคลิปมาบ่เคยแทงให้เบิ่งพอสี่รอบจักเทื่อเด้นี่ ครั้งแรกเด้นี่ แทงไปตั้งว่า 20 บาท เป็นบ่หัน 25 บาท เบิ่งกันนะ บ่ถูกอีหลีบ่ นี่ วางเดิมพันไปทั้งหมด 950 บาทนะจ๊ะ วางเดิมพันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่หวยออกเลยแล้วกัน ถืกแน่แม่ ไม่ได้ทุนแน่ๆ ใครก็เสียอยู่เด้ เนาะ โอเค ไป โอ้ย สูบ่เด้งอีกละเด้ ใจบ่ดีเลย ใจไม่ดีเลยแม่ ไม่ถูกจริงๆ ด้วย <laughs> โอ้ย โอ้ย หวยออก 18 กับ 96 เขาหลุด 2 ไป แม่นบ่วะ บ่แม่นเด้อ 1 กับ 4 หรือเปล่า โอเค ทุกคน เสียเงิน แต่ว่าเสียกำไรเมื่อวานดอกหวา วันนี้เราเสียนะ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้เสียเงินเจ้าของดอก เพราะว่าเมื่อวานบวกมาอยู่ เมื่อวานบวกหลายอยู่เนาะ การพนันน่ะหนอ ก็มีได้มีเสียแน่ ทุกมื้อนี่บอกเวลาสิซื้อหยังแพงๆ ซื้อของกินแพงๆ คันบ่กล้าซื้อมีท่องว่า กูซื้อเลขหลายกว่านี้ กูซื้อเลขหลายกว่านี้ <laughs> จะกล้าซื้อของกินเด้อจ้า ทุเรียนนี่สิบ่กล้าซื้อกิน แต่ว่าต้องท่องคำนี้ว่า ซื้อเลขหลายกว่านี้ กูซื้อเลขหลายกว่านี้ ซื้อเลยจ้ะ กล้าซื้อแนวกินเลยเด้อค่ะ โอเคค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เอาใหม่ โอเค ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า